สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับหนึ่งอีสานนะครับพี่น้องผมวันนี้พามาเบิ่งใส่งานอีกใส่หนึ่งนะครับอ่าอยู่ที่หมู่บ้านเย็นอากาศนะครับวันนี้พอดีหนึ่งอีสานได้งานอยู่นี่นะครับ เป็นงานไฟฟ้านะครับดูบ้านกำลังสร้างกำลังอ่า ก่ออิฐนะครับเพราะว่าหนึ่งอีสานก็ได้ให้ทีมงานลูกน้องมาปาด มาฝังบล็อกอ่าแต่ว่ามื้อนี้เขามาก็เลยสิพามาเบิ่งภายในกำลังเดินต่อหอดใส่ครับมาครับพี่น้องผม ครับอันนี้เป็นงานล่างงานเดินทอนะครับ เดินทอลงผนังกำลังกำลังไล่เดินทอนะครับพี่น้องผมกำลังไล่เดินทอ เดินเบิ่งไล่ทอครับข้างบนนะครับเบิ่งไล่ทอ ไปไหนไปหอดไทยแล้ว นะ แต่ว่าบนนี่
แล้ว
อ่าแล้วเอาแล้วได้เอาสวยเด้อปรับให้สวยได้แล้ว นี่ครับฝังทอลักษณะฝังทอเล็กนะครับพี่น้องทอเหล็กทอ จาก อี เอ็ม พี นะครับพี่น้องอ่าเดินไปในไทยเติบแล้วล่ะนี่คือสั่นหนึ่งนะครับ อ่า พาพี่น้องว่าเบิ้งไล่ทอไล่ไล่ทอทั้งหมดกำลังขึ้นนะครับพี่น้องลูกน้องเอ็ด ไล่ทออีกกำลังเอ็ดกำลังอันนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะปาดผนังแล้วก็อ่าฝังฝังฝังผนังไปก่อนแล้วก็ล่อฉาบแล้วจะค่อยสิลอยสายนะครับ อ่าเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งไล่ทอเบิ้งอันนี้อันนี้ท่อเล็กด้วยครับ เป็นงานบ้านครับบ้านสองชั้นหลังน้อยๆนะครับอ่า เนี่ยครับกำลังฝังทอบนกับฝังแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแนวนี้นะครับ เดินทอท่อเล็กเพราะว่าในหมู่บ้านนะครับ กลับมาเบิ่งข้างในก็เป็น <coughs> ร่างทอในห้องน้ำ นะครับ เป็นลายทอในห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับห้องน้ำลักษณะนี้จะมีอ่าเครื่องทำน้ำอุ่นครับเครื่องทำอุ่นระบบประปา อ่าหลายๆอย่างนะครับระบบแสงสว่างเฮ็ดตามแบบนะครับ อ่า ฝากผลงานไว้ในพี่น้องนี้ด้วยครับนี่ครับ อ่าฝากผลงานมีระบบแล่นระบบอันนี้ อ่าไปพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งสั่นสั่นเทิงอ่าไป ย่างเบิ่งสั่นเทิงนะครับเป็นกำลังก่อนะครับกำลังกำลังก่อสร้างกำลังแบบอันนี้ กำลังก่อยังไม่ทันได้สร้างเพราะว่าล่อล่อล่องานระบบคือระบบไฟฟ้า ระบบประปาเดินทอแล้วกันจะได้ทราบ แล้วก็จะสิลอยสายนะครับ อ่า อย่างมาชมหนังอันทั้งเทิงจะเป็นโค้งเหล็กนะครับเห็นเป็นเป็นโค้งเหล็ก อ่าเป็นโค้งเหล็ก เป็นเป็นอิฐแดงหมดทั้งหมดเลยครับ อ่าฝังเป็นอิฐแดงทั้งหมดเลยนี่ครับเดินทอได้ยัง อ่าลูกน้องกำลังเดินทอนะเป็นไง เฮ็ดโอเคปะ
ได้ได้ได้อยู่
อะไรอยู่บ่ขึ้นว่าแล้วอยู่บ่มันนี่ม้วนทั้งนี่
น่าจะโอเคครับ
โอเคอยู่ อ่านี่ครับกำลังเฮ็ดทั้งในภายในนี่ครับหัวหน้าสร้างครับว่าไอ้ผู้ควบคุมอยู่นี่อ่าเป็นไงนี่นี่ ฝนตกบ่มขึ้น
ยกมือ
ตกมือ ครับฝากผลงานไว้นำด้วยครับเออ เนี่ยนี่เป็นห้องน้อยๆข้างบนนะครับกำลังปาดลง กำลังจะเอาทอลง เป็นลักษณะนี้ทอลงแล้วครับ เดี๋ยวเดินจอยทั้งหมดนะครับ เมื่อกล่องยางยางน้ำกลนท่านโบราณ <laughs> อ่า จะเป็นลักษณะนี้ครับบ้านเป็นอะไรเขาเรียกก่อนกระเบื้องยังก่อน กระเบื้องอะไรนะ กระเบื้องเอียงก่อนเอิน กระเบื้องไอแบบเอียงก่อน <laughs> จำมือเพื่อน ครับ ประมาณนี้ครับยุอ่ามันบ้านน้อยๆนะครับบอบอบอหลายนะครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนึ่งอีสานด้วยครับเพื่อจะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทซะก่อนสวัสดีครับ